5 ธันวามหาสดุดี พระราชดำรัสโคมสัจจา ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี ทั่วสากลยนพระเกียรติพระจักรี สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจัญบาน
แม่บ้านประจัญบานสวัสดีค่ะ
ค่ะออกสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ
ไออภิสดาเครือคงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านคุณรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง วันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเราก็เช็คดวงนะแล้วก็ฟิตหุ่นไปเรียบร้อยแล้วกินเที่ยวแบบประหยัดแล้วก็มีเนอะรายการเรานี่มันดีมันครบอะไรขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านขนาดนี้เนี่ยมันพลาดได้ไงเพราะว่าวันพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้นี่นะเราก็ต้องมาแซ่บกันต่อใช่ไหมคะกับสาวสวยอย่างเราว่าอาทิตย์นี้เราจะจัดอะไรมาให้คุณผู้ชมบ้าง
ค่ะ ถูกต้อง แล้ววันนี้แน่นอนค่ะก็จะเป็นสวยแซ่บเวอร์ไปพร้อมๆกันรับรองว่าเด็ดสุดๆเลยนะคะจัดเต็มของรางวัลแน่นผู้ชายเพียบโอ๊ยไม่รู้จะว่ายังไง
โอ้ยทำไมขนาดนั้นเลยเหรอคุณน้องเอ๋ยมาลองเรียกน้ำย่อยก่อนได้ไหมอะ
ได้ค่ะหนุ่มในฝันของเราวันนี้นะคะอายุไม่เกิน 20เด็ดพอไหม
ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเด็ดมากอายุไม่เกิน20หรอ
ค่ะ
เฮ้ยมันแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไร โอ้โหพอบอกว่าเด็กอายุไม่เกิน20นิดนึงมานี่อะไร เช็คโอ้โห sexy หรือว่าน่ากลัวดีค่ะพี่อ๋อม
น่ากลัวเอ้ย <laughs> sexy สิคุณน้องคือมันต้องเช็คริมฝีปากนิดนึงเพราะนอกจากเจอผู้ชายใช่ไหมถ่ายรายการเสร็จผู้ชายก็จะชวนพี่อ๋อมเนี่ยไปทานข้าวด้วยไปเดทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอ๊ะปากหลุดหรือยังเอ๊ะปากเป็นขุยหรือเปล่ามันก็เสียบุคลิกปากนี่เป็นอวัยวะที่ดึงดูดสายตา
อ๋อ เหรอคะ อ๋อ ถูกค่ะ
เวลาเรามองหน้าเราก็ต้องมองปากใช่ไหม
ถูก
เวลาถ่ายแบบคุณน้องเห็นไหมเวลาคุณน้องทำปากซิเวลาถ่ายแบบพยอ sexy จิก
พอ
<laughs> อย่างเงี้ยเห็นไหม
ไหน เช็คบ้าง
เฮ้ย ดีแล้วดีงามของพี่บ้าง
เช็ค
เฮ้ย นี่ทา38รอบยังเป็นขุยอยู่เลยเนี่ย
เหรอเอางี้เราไม่ต้องแย่งกระจกกันละมาวางเลย
ก็ได้
เราไปช่วงนี้เลยดีกว่า
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเติมความสวยกันเลยนะคะในช่วง
แม่บ้านติดเลท
แม่บ้านติดเรท เรื่องลิปสติกเนี่ยคุณน้องคะมันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากเลยนะมันเป็นความติดทนนาน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะสาวๆที่ชอบลิปสติกเนี่ยนะพลาดไม่ได้แล้ววันนี้จะมารีวิวสีแดง
อืม ค่ะ
สีนี้เนี่ยเป็นสีอะไรที่แบบว่าเนรมิตทำให้หน้าเราเนี่ยสดใสซาบซ่าดูเป็นสาวมั่นนะคะแบบไม่น่าเชื่อเริ่มตัวแรกเลย
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้ สุดแรงเอื้อม
ค่ะ
ดีนะมือยาว
อ๋อ
<laughs> ตัวนี้นะคะ Revlon Color Stay Moisture Stain ค่ะ สี Barcelona Night มิติแห่งเรียวปากนะคะจากผู้นำด้านลิปสติกค่ะจุดเด่นของเขานะคะก็คือมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์นะคะจากวิตามิน
อ่ะ
E และอะโลเวล่า
อ่ะ
ซึ่งมีผลทำให้ริมฝีปากของคุณเนี่ยนะคะเนียนนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ไม่แห้งตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยถือว่าถูกมากเลยอ่ะ
เท่าไหร่
289 บาทเท่านั้นเองจุดขายหลักก็คือแม้เนื้อลิปจะมีความฉ่ำวาวคุณผู้ชมคะแต่สีของลิปนี่ติดทนติดนาน
เฮ้ย อืม จริงหรือเปล่า
แล้วก็ จริงๆทนนานจริงๆไม่เชื่อใช่ไหม
อืม
ไม่เชื่อไปถามป้าพิมพ์ดูป้าพิมพ์ลองดูสิว่าติดทนหรือเปล่า
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม
สวัสดีค่ะน้องออมน้องไอซ์วันนี้นะคะ กลับมาพบกับสวยแซ่บเวอร์กับป้าพิมพ์นะคะ ต้องบอกว่าให้น้องๆโฟกัสที่หน้าป้านิดนึงในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าแต่งมาเต็ม แต่มันขาดไปส่วนหนึ่งค่ะ เห็นไหมว่าส่วนไหน ขาดริมฝีปากนี่เองดูสิคะยังปากซีดอยู่เลยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทดสอบลิปสติก 2 ตัวนะคะ ที่เขาบอกว่ามันจะอยู่ติดแน่นทนนานไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เองค่ะ Revlon Color Stay Moisture Stain นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าสีเขาแน่นนะคะ เรามาลองดูสีกันเนาะสำหรับสีที่พิมพ์กำลังถืออยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เป็นสีเบอร์ 15 นะคะ ที่ชื่อว่า Barcelona Night ต้องบอกว่าสีนี้แซ่บจริง ๆ นะคะนี่ เรามาสวอชสีกันดูนิดนึงนะคะ เป็นยังไงคะ สีแซ่บไหมล่ะ เอาละค่ะ เรามาลองทาลงบนริมฝีปากกันเลยนะคะว่าทาแล้วมันจะเรียบนุ่มลื่นอย่างที่เขาเคลมจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เอาละค่ะพิมพ์ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเนื้อของเขาเรียบรื่นแล้วก็ชุ่มฉ่ำจริง ๆนะคะ ต่างกับ lip stain ตัวอื่น ๆ ที่พิมเคยใช้มานะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า เขาไม่ได้มีกลิ่นอะไรด้วยนะ หลาย ๆ ท่านที่เคยใช้ lip stain ยี่ห้ออื่นแล้วรู้สึกว่าแบบมีกลิ่นแปลก ๆ หรือว่ามีกลิ่นฉุนออกมานะคะ รุ่นนี้บอกว่าไม่มีกลิ่นค่ะรับรองว่าต้องถูกใจหลาย ๆ ท่านแน่นอนค่ะ ทาลิปกันเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบความสามารถในการติดแน่นทนนานของลิปตัวนี้กันนะคะ โดยที่พิมพ์เนี่ยนะคะมีกระดาษสีขาวอยู่ทั้งหมด 5 แผ่นนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะจูจุ๊บลงไปบนกระดาษนะคะ ทั้งหมด 5 ครั้งแล้วดูกันว่าหลังจากที่จุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ยังเหลือลิปสติกติดอยู่บนริมฝีปากของพิมพ์อยู่หรือเปล่าค่ะ
เอาจริงๆเรื่องการที่แบบว่ามีความที่เป็นมอยเจอไรซ์เยอะๆนะ
อืม
อย่างเช่นแบบว่าลิปสติก
อืม
แล้วให้อยู่คงทนเนี่ยสิ่งมันไม่ค่อยอยู่ด้วยกันเท่าไหร่นะมันต้องเป็นเนื้อ
อืม
matte ใช่ไหมมันถึงจะแบบอยู่ติดปาก
ใช่
แต่อันนี้แบบชุ่มชื้นด้วย
อ่ะ แล้วก็ติดด้วยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามารีวิวอีกตัวด้วย
โอ้ ยตัวเดียวยังไม่พอ
อ่ะ ตัวเดียวไม่พอมี2ตัววันนี้
โอเค
สีแดงเลิศมากๆช่วงหน้าค่ะ สีนั้นก็สวยสีนี้ก็สวยเลือกไม่ถูกเลยเนอะจริงๆแล้วแดงมันมีหลายเฉดนะ
จริงจะแดงแบบว่าตั้งแต่แจ้มผสมส้มไปถึงผสมเข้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 ม
ชมพูนั่นนี่กำๆอะไรอย่างเงี้ย
กำกำอะไรเงี้ยคือทุกอย่างเนี่ยเวลาทาไปมันจะแบบได้หลากหลายอารมณ์
ใช่นะคะแล้ววันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเมื่อกี้เรารีวิวเล็บร่อนไปแล้วมาอีกหนึ่งตัวอันนี้ก็อยากจะบอกว่านำเหนอมากๆเลยตัวนี้นี่แบบว่า
ใช่
พูดเลยว่าติดตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
หรอ
สีนี้นะคะของ Stella Stay All Day Liquid Lipstick ค่ะสี Fairy
อ่ะฮะ
สีนี้นี่นะลิปตัวนี้เป็นลิปเนื้อ matte ค่ะสีติดทนเห็นตั้งแต่ระยะนู้น800
โอ้
เมตรมันเก๋มากมากเลยพอทาปุ๊บเนี่ยมันจะวาวๆนิดนึงนะเหมือนแบบชุ่มชื้นนิดนึงอ่ะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นต้องไปฟังจากปากป้าพิมพ์อีกหนึ่งคนยืนยันว่า
หรอ
Stella ตัวนี้เนี่ยเลิศแค่ไหนคะ
ป้าพิมพ์
เดี๋ยวค่ะเบรกไว้ก่อนนะคะ น้องออมน้องไอซ์อย่าเพิ่งติดเรทนะคะ เพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่พิมพ์รับรองเลยว่าจะต้องกรี๊ดกราดไม่แพ้กันนะคะ ตัวนี้ก็คือ Stila Stay All Day Liquid Lipstick นะคะ โดยสีที่พิมพ์เลือกมาตรงนี้นะคะ คือสีที่ชื่อว่า Fairy นะคะ เป็นสีที่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านแน่นอนนะคะ ได้เห็นแล้วจะต้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวนี่ค่ะ เป็นสีโทนแดงอมส้มแบบนี้เลยนะคะ แบบแน่นมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น Liquid Lipstick นะคะ เขาจะให้ pigment ที่แน่นชัด พอทาลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เนื้อของลิปสติกเขาเนี่ยจะขยับไปกับปากของเรานะคะ คือเรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน แต่เมื่อทาไปแล้วแล้วทิ้งระยะเวลานิดหนึ่งนะคะ พอเขาเซ็ตตัวเนี่ยจะกลายเป็นเนื้อ matte เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองสวอชสีกันนิดนึงนะคะ จะได้เห็นว่าสีของเขาจัดจ้านระดับไหนค่ะ โอ้โห เอาละค่ะทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าจะสีสวยดูชัดแน่นอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ต้องติดแน่นทนนานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรามาทดสอบด้วยการ จูจุบลงบนกระดาษทั้งหมด5แผ่นเช่นกันนะคะ สำหรับการทาลิปสติกประเภทที่เป็นเนื้อ liquid หรือเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้เนี่ยนะคะยิ่งทำให้เราประสบปัญหามากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องการที่จะให้ได้สีที่ชัดเจนแล้วก็จะทากันหลายรอบพอทาหลายรอบบางครั้งเนี่ยจะรู้สึกว่าแฉะมากเกินไปแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะพอแฉะปุ๊บก็จะไปติดฟันของเรานะคะวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือนิ้วของเรานี่แหละค่ะแต่ไม่ได้เอานิ้วไปเกลี่ยแบบนี้นะคะใช้วิธีการอมนิ้วของเราเข้าไปนะคะแล้วก็ทำปากจูแล้วก็ดึงนิ้วของเราออกมาลิปสติกส่วนเกินนะคะก็จะติดออกมากับนิ้วของเราเราก็เช็ดทำความสะอาดนิ้วหลังจากนั้นนะคะตลอดทั้งวันเราก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าจะไม่มีลิปสติกติดฟันของเราค่ะนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะจะมีลิปสติก ติดออกมานะคะ ที่ตรงโคนนิ้วของเรานะคะคือลิปสติกส่วนเกินนั่นเองค่ะ เอาละค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์บอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะวันนี้ตัดสินใจยากรักพี่เสียดายน้องนะคะอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะวันนี้รับรองว่าการติดเรทเนี่ยจะต้องลำบากใจแน่นอนนะคะแต่ไม่ว่าน้องๆจะเลือกอะไรพี่รับรองว่า love แน่นอนแล้วก็จะใช้แล้วจะต้องรักเขาแน่นอนค่ะ
รักเลยอ่ะป้าพิมพ์บอกเทคนิค
เออ อันไหนดูสิ
<laughs> แต่จริงๆนะเวลาเราทาแล้วเวลายิ้มหรืออะไรเงี้ยมันจะเลอะฟันแต่ตอนนี้เดี๋ยวถึงเวลาเรามาลองไหม
ใช่ ใช่ ได้ค่ะพี่กาว
ตัวแรกเลยค่ะคุณน้องค่ะ เลฟลอน
อ่ะพี่กาวทาของพี่กาวแล้วน้องเอาทิชชู่แบบซับของพี่กาวแล้วกันเนาะ
นี่
นี้ อ่ะถ้าอย่างนั้นเราเช็ดเลยไหมจะได้รู้ว่าซับไปว่ามันแบบว่า
เย็นเลย เช็ด ซับ อันนี้เลฟลอนนะ
เอ้ย
ลองอีกทีก็ได้นะเพราะเมื่อกี้พี่กาวทาเยอะไปนิดนึง ก็เลิศเห็นไหมสีมันติดอ่ะ
อืม
อีกตัวหนึ่งมาลองดูสเตลล่า
ค่ะ เช็ดเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย มันแห้ง
เฮ้ย อ่ะซับอีกทีเลย
ทาไปที
เฮ้ย แต่นิดนึงค่ะขอบอกไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบทาปากแดงเนี่ยคืออย่างอื่นเนี่ยคุณต้องน้อยลงด้วยใช่ไหมถ้าสมมติแบบว่าคุณแบบว่าทาปากแดงแล้วตาคุณแน่นอีกแก้มคุณแบบว่าฉ่ำแบบว่าฉ่ำมงยาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
ค่ะ ทุกอย่างฉ่ำ
ใช่ไหมมันจะต้องแบบว่าเข้ากันก็คือเวลาที่ทาปากแดงเนี่ยตาก็อ่อนหน่อยแก้มก็แบบชมพูแบบ
เผยผิวนิดนึงเนาะ
เฉดเบาๆไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบว่า
มันจะดู <laughs> งิ้ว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 
อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นงิ้วไป
นะคะนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ตอนนี้มาถึงเวลาของเราแล้ว
ค่ะ อ่ะ
เราพร้อมยัง
พร้อมสิ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปติดเรท
ติดเลท ติดเรท
แน่ถึงเวลาแล้วคุณน้อง
ทำใจลำบาก
จริงถ้างั้นตัวแรกเลยมะ เลฟลอนค่ะดูสิคะว่าจะติดเรทยังไงดี
ค่ะ
พร้อมแล้ว1 2 3
ตอนแรกอะ
ลังเลเหรอเพราะเดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าลังเลเพราะอะไร
ลังเลมาก เพราะตอนแรกเลยรู้สึกว่าเอ้ยพอเช็ดออกแล้วมันก็ออกอะมันก็แบบไม่ค่อยอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่
หลุด แต่
พอเมื่อกี้เอาทิชชู่มาเช็ดกะให้ออกให้หมด
ไม่ออกค่ะ
มันมีความแบบจากสีแดงเนี่ยมันกลายเป็นเหลือเป็นสีชมพูที่เราคิดว่ามันก็น่ารักดีนะ
น่ารักถือว่า
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องจัดไปค่ะ
เน่นะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะเพียงแค่200กว่าบาทเองมาถึงตัวนี้ค่ะสเตลล่าพร้อมแล้ว1
ค่ะ
2 3
1 2 3ปั๊บ อันนี้เนี่ย
จัดไปอย่าให้เสีย
พูดเลยว่า ถ้าเราทาเรามั่นใจมากสามารถแบบ ให้ตายยังไงนะเช็ดเมื่อกี้ถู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 แล้วอะ
นี่ถูแล้วยังไม่หลุดเลย
ถูแล้วมันยังเป็นอย่างนี้เลยมันเลยมั่นใจว่าถ้าวันไหนที่เราต้องการความเป๊ะสีนี้มันเข้ากับรองเท้าฉันหรือกระเป๋าหรือ prop อะไรของฉันที่แบบฉันต้องการสีแดงมันอยู่ แต่พี่กาวเคยลองใช่ไหม
พี่เกาเคยลองแล้วมันคือ matte คือเป็นคนชอบทาลิปสี matte อยู่แล้วไม่ค่อยชอบวาวเยอะเกินไปเพราะว่า
อืม
มันชอบหลุดอะในความรู้สึกอะแต่ว่าพอ
อืม ค่ะ
matte ปุ๊บมันไม่หลุดและนี่มันตอบโจทย์คือว่าครั้งแรกที่ทามันก็ไม่หลุดทำยังไงก็ไม่หลุดติดทนทั้งวันเลยถือว่าเลิศ
ค่ะ มา
สรุปผลการติดเรทสำหรับลิปสติกทนนาน 2 แบบ 2 สไตล์ ทั้ง 2 แม่บ้านอ่อมไอซ์ยกป้ายจับไปให้เสียกันทั้งเรฟลอนและสติลล่าเลยค่ะ
ให้
มีมาแจกไหมอะวันเนี้ย
วันนี้เหรอมีของมาแจกกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับผู้โชคดี2ท่าน
ค่ะ
ไปร่วมเล่นเกมเลยนะเพราะวันนี้เลฟลอนแล้วก็สเตลล่าเขามีมามอบให้ด้วยนะคะทั้งสองท่านเลยค่ะโอ้ยอยากได้
ใช่ค่ะก็ไปร่วมเล่นเกมได้นะคะที่
อ่ะ
Facebook Fanpage แม่บ้านประจัญบานค่ะ
ใช่แล้วส่วนช่วงหน้า
อะไร
พร้อมหรือยังอ่ะ
ทำไมคะ
มาแล้วดิ
ใครอ่ะ
รออะไรอ่ะ
ฮะอะไรเหรอ
คนเนี้ย ที่แบบเป็นแรปโยอ่ะ
เฮ้ยแล้วเขาก็เต้นเก่งมากด้วย
แต่เราเต้นไม่เป็นอยากให้เขาสอนให้ได้ป่ะ
เอ้าลองดูสิแต่ที่สำคัญระวังนะคะ
กระดูกเหรอ
ใช่
กินแคลเซียมแล้วกินคอลลาเจนแล้ว <laughs> สั่งมาเป็นล็อต
ถ้างั้นพอรับไปพบกับเขาเลยค่ะในช่วงผู้ชายในฝัน